สวัสดีครับผมนายธัญชนิต เจริญเลิศนะครับ วันนี้จะมาทำวงจรเรียงกระแสครึ่งคลื่นแบบควบคุมไม่ได้ ตัวต้านทานอนุกรม ตัวเหนี่ยวนำผ่าน Filling Diode และ คาปาซิเตอร์ครับ เข้าที่ Simulink นะครับ กด Modeling ครับ เข้าที่ Library Browser ครับ ผมจะใช้วิธีเอาตัวที่เคยใช้ไปแล้วนะครับ กลับมาก่อน Add Block ใช้วิธีการคลิกขวาครับ แล้วกด Add Block กดไปก่อนนะครับ ตัวที่เคยใช้จาก Filling Diode นะครับ วงจรจะเหมือนกับ Filling Diode นะครับ แค่นี้มันเติมตัว C มานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ แต่เมื่อกี้นะครับ ตัวแรกเป็นตัว R นะครับ ผมใช้ค่าที่ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ จากนั้น Ctrl R ที่สองนะครับ ตัว L ครับ ให้ค่า แปดสิบ นะครับ เลื่อนลงมาครับ ต่อที่ตัวความต้านทานนะครับ ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ครับ เอาคำว่าโชว์ออกนะครับ Ctrl R ตัวนี้ครับ ให้เปลี่ยนเป็น C นะครับ C นะครับ ให้ค่าตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย ครับ กดโอเคครับ จากนั้น Ctrl R ครับ ไดโอดตรงนี้ครับ ต่อตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะครับ คร่อมตัว R ใช้ Display ต่อนะครับ กับสองตัวนี้มานี่นะครับ ตัดเส้นนี้ออกนะครับ ถ้าของใครเป็นเหมือนผมนะครับ ใช้ Display ตัวนี้นะครับ ย้ายมานี่เลยครับ แล้ว Control ออกมาครับ เอาคลิกขวาครับ เป็นการ Copy นะครับ จากนั้นครับ ใช้นี่ แล้วลากเส้นมาต่อที่ scope ครับ Stop time นะครับ ศูนย์จุดหก ครับ แรงจ่ายครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เข้าที่ scope ครับ ตั้งตาราง ห้า ตารางครับ จากนั้นกด run ครับ นี้ผมไม่ได้เปลี่ยน ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ลบ ใช้ สอง ตัวนี้ครับ โอเคครับ จากนั้นกด run ใหม่อีกรอบนะครับ ครับ นี่เป็นวงจรเรียงกระแสครึ่งคลื่น ควบคุมไม่ได้ ตัวต้านทานอนุกรม ตัวเหนี่ยวนำผ่าน ฟรีลลิ่งไดโอดและคาปาซิเตอร์ครับ